สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่โอโชกับน้องธีโอนะครับ มาที่กาแฟ Leehu Coffee farm นะครับ ที่ดอยช้าง
โอ้
คุณแม่ก็
ครับ
ได้โทรจองการทำพิซซ่า homemade เรียบร้อยนะครับ
จอง เรียบร้อยแล้ว
มาถึงเราก็สั่งอาหารเครื่องดื่มอ้าวหลังจากนั้น
เฮ้ย ไม่ไปเว้ยหนักหนัก
ดิ่งไปเลย มีพี่เพจะ
โอเค
อ่าสอนการทำพิซซ่านะครับ
มีน้ำตกด้วยใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ แต่ช่วงมันก็เดือดร้อนค่ะ
โอเค
ใช่
แล้วก็ปล่อยลงมาเห็นไหม
ใช่
ใจเย็นๆอันนี้มัน ตรงนี้มันถ่ายรูปได้ใช่ไหมคะ
โรย ค่ะ
ถ่ายอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตามของกัน อ่า พี่เขาจะสอน
พี่โอดูพี่สอนก่อนตั้งใจเรียนนี้ลูก
ตั้งใจเรียน
ถ้าติดเราโรยแป้ง เราจะรีดจากตรงกลาง ขึ้นขึ้นให้สุดแล้วก็ลงให้สุดนะคะ แล้วก็ซ้ายขวานี่ค่ะ
พี่เขาสอนก่อนไง
เอานี้หรือเอานี้ตรงกลางนะคะ
ไงเมื่อกี้ รีดขึ้น รีดลง รีดซ้ายรีดขวาให้โรยแป้งเฮ้ยก็ทำ
แผ่นเดียวช่วยกันทำ
อืม
ดีแล้วแผ่นดิน
จริงดิ
อืมได้เหรอคะ
อ่าเดี๋ยว อ่า พี่ช่วยเห็นไหมอ่ะ
เออกลับให้สุด
โอ้เก่งมาก
แล้วก็ ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
เป็นพิซซ่าเตาถ่านนะครับ
อ่ะพี่โชว์ลอง พี่โชว์ลองพี่พี่เขามืออาชีพ
อ่า
อยากจะลองด้วยอยู่นะ จะรอดไหมแต่เขาคุม
จะรอดหรือจะล่วง
อื้อหือ
ไหนดูที่สุด
กิน กินเหมือนแป้ง
ยังไงนะ
ร้อนร้อน
หมุนอย่างนี้เลยเหรอคะ
ตรงด้านหลังหนูร้อนเลยอะ
โอ้สบายเลยมีเสียงฝน
อย่างนี้ ขวา
น้ำตกตลอดปีใช่ไหมปีใช่ไหมอืม
นะ แล้วก็รีดดูสิ พี่เขาทำของ
อืมตอนหนูโตไปอืมไปไทยก็ทุกที่การทำพิซซ่าเนี่ย
อืม
ยากเกิน
อย่าเอามาเลย
แล้วใช้ตังค์เก่ง
เล่นเกมตลอดปี
มาใส่อะไรครับ
จังเลย เดี๋ยวให้พี่ให้พี่สอน
ว่า
ว่ามันคือซอสมะเขือเทศ
ก่อนให้พี่ทำให้อันนี้พี่ทำให้
ซอยมะเขือเทศไม่ใช่ซอยจะ
เอ
จะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รอดไหม
รอดหรือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกียร์นี่พี่ เกียร์นี่พี่เขาตักไว้ก่อนนะเอาตูดซ่อมเอ้ยตูดช้อน
น้องเดือจะ เอาตูดช้อนเขี่ยๆตรงนี้
ไม่ไว้ใจหนูแล้วแหละแม่ว่า
ไม่หนูไว้ใจได้หนู ถ้างั้นเอาแทน เอาหนูแทนก็ได้นะ
ไงเห็นไหมถูกขอบ
ลองทำ
ค่ะ
โอ้โหหกแล้วหกแล้ว
เอาละ
ไม่เหลือซากแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ
แล้ว ไม่เหลือซาก
ไอตัวเล็กมันตัวป่วนวะ
อืม
ไม่เหลือซากแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
แบะ
นี่ค่ะ แล้วก็เป็น
ใส่อะไร
พี่โชว์ขยับมายืนฝั่งนี้ลูก
เออได้คนละครึ่งก็ได้ตรงนี้ก็ได้เอา
เอออาทีโอเลื่อนมาทางนี้ทีโอเลื่อนมาทางนี้
เดี๋ยวให้น้องเดียวเลื่อนมา
อ่าวุ่นวายดิ
มุนวายดิครับ
อืม ก็คือตรงเบคอนเราไม่ต้องวางให้ทั่วๆก็ได้ ใช่ไหม
หนูก็วางส่วนนี้ของหนู
อืม
ปูอัดของทีโอ
ส่วนนี้ ขอบเขตปูอัดกับ เอ่อ เบคอน
ครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
นี่นี่ เบคอนก็ยังไม่หมดลูกใส่ให้หมด
เอาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลย
ฮะ
ทำพิซซ่าเสร็จแล้วก็พี่เขาก็มา อันนี้เขาเรียกขั้นตอนการย่างเนาะ
ใช่ค่ะ อบ
ประมาณสัก
เป็นพิซซ่าเตาถ่าน
อ่า พิซซ่าเตาถ่าน เลย ว้าว ผลงานของเด็กๆครับ ขอบคุณพี่ครับช่วยมาให้เนาะ
ไปเราไปรอที่คาเฟ่ป่ะ ล้างมือก่อน
ไป
เตรียมหา เตรียมกินอะไรเร็วที่โอเด็กๆไปล้างมือแล้วมาตัดพิซซ่าแล้ว
ไป ว้าว ไกลไหมอะไรนะ
ฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะไกลไหมคะ
ฟาร์มแกะไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ
เออย้อนเหรอ
ย้อนกลับอินเดอร์ตัวแมปเรา
มาจากทางไหนเหรอคะ ทาง
ทางทางเขื่อนละม้น
แม่สวยใช่ไหมคะ
ใช่แม่สวย
อ๋อไม่ไม่เห็นเหรอคะตอนที่ขึ้นมา
ไม่
อ๋อ
เพราะว่าดูแต่แมปเราไปถ่ายพร้อมกัน
ขั้นตอนการตัดนะครับ
ค่ะ
จะถ่ายคลิปเหรอ
ทางนี้ค่ะตรงนี้ไปก่อนทำเลย
จะถ่ายรูปเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันลูก
ทำแบบ
ไม่ใช่แพรรี่นะ
จากตรงนี้นะคะ
ไอตัวนี้ก็แย่เก่งมาก
อืม
เล็งดีๆลูกเล็งตรงๆ
ตรงนี้นะคะ
เล็งตรงๆ ไม่ใช่
เอ้ย
จับแน่นๆนะ
เอียงๆ
ทำไมหนู
อ่าเก่งมาก
อ้าว เรียบร้อยไปอะไรอะไรแล้วไป
มีชุนชิ้นมีอันที่ใหญ่กว่าคนอื่น
แป๊บนึง แป๊บนึง
ไป ไปรออยู่คาเฟ่
ไป
ไปถอดผ้ากันเปื้อนก่อนมา